ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยเมื่อวานเด้อท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่ง ผลของเมื่อวานกันก่อนนะจ๊ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำเด้อจ้าเด้อ บ่อยากพลาดทุกคลิป กดติดตามไว้นำนะจ๊ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับผลฮานอยเมื่อวานเนาะท่านผู้ชม ผลฮานอยเมื่อวานเด่นรองบ่มาเนาะจ๊ะเนาะ ย่องหลายบ่มาเลยท่านผู้ชมสำหรับเด่นรอง เมื่อวานนี้เข้า เลขในตารางเด้อท่านผู้ชมเจาะไม่เข้านะจ๊ะเนาะ เข้าเลขในตาราง สี่ศูนย์เด้อท่านผู้ชมสี่ศูนย์ รอบพิเศษนะจ๊ะเนาะรอบพิเศษ เด่นรองมามาเลยท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ เอาสำหรับท่านใดที่จับได้ถือรางวัลนั่น หนูน้อยยินดีนำเลยจ้าเด้อยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลเนาะจ้าเนาะสำหรับชุดเด่น เจาะนั่นบอมาเด่นร่องกับบอมาเนาะท่านผู้ชม เมื่อนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า มาพอกันดึกเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยเลิกงานดึกเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่ สำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันได้นอนก็ มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับท่านใดที่สนใจครีมสบู่โทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ หรือว่าจะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ ทักไลน์มาหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะเนาะ ครีมทาฝ้า แล้วก็สบู่สมุนไพร ล้างหน้าถูตัวได้นะคะในก้อนเดียวกันนะคะบ่ต้องยุ่งยากนะจ๊ะเนาะ ล้างหน้าถูตัวได้เลยในก้อนเดียวกันสำหรับครีมราคาชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด้อท่านผู้ชม สำหรับสบู่สิบก้อนราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะคะครีมก็ส่งฟรีสบู่ก็ส่งฟรีเด้อจ้าเด้อรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า ส่วนรัฐบาลไทยแอดมินลงให้แล้วเด้อท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันได้เบิ่ง เข้าไปเบิ่งได้เลยเด้อจ้าเด้อลงให้สองสามมื้อแล้วท่านผู้ชม รัฐบาลไทยแนวทาง จากวัดป่าภูจันหอมเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ถามหาเบอร์โทร พระอาจารย์ แอดมินหนูน้อยบ่มีเบอร์โทรพระอาจารย์เด้อจ้าเด้อจะมี แค่เบอร์โทรของ แอดมินพระอาจารย์ เดี๋ยว คลิปหน้าแอดมิน ลงให้เพราะว่า หนูน้อยหาบ่เห็นหนูน้อยเขียนไว้อยู่มื้อนั้น อ่าหนูน้อยหาบ่เห็นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวหาเห็นเดี๋ยวหนูน้อยลงให้เนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะ เว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยนำเด้อท่านผู้ชม สองสามแปด เก้าห้า หกนะคะเลขในตารางนะคะ เด่นโตเก่าเด้อท่านผู้ชมเด่นสองและรองสามนะคะ เมื่อวานนี้ เด่นรอง หลุดไปเด้อจ้าเด้อ เป็นแนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วหยุดนะคะ ได้แล้วหยุดเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าจะเป็นเลขวิ่ง เลขในหกชุดเด่นเลขในตารางเนาะจ๊ะเนาะ หกชุดเด่นและสามชุดเน้นนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ